OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังโรเบิร์ต Lewandowski นะครับผมเป็น2เวอร์ชั่นที่เป็นตัว booster ทั้งคู่นะ2เวอร์ชันนี้นะแต่ตัวล่าสุดจะเป็นตัวเสื้อบาซ่าทั่วไปนะครับผมตัวก่อนหน้านี้จะเป็นตัวเสื้อสีเหลืองสีส้มนั่นแหละนะซึ่งเป็นตัว booster นะครับผมโอเค booster ด้วยกันทั้งคู่แต่ boost คนละอย่างนะครับผมมา ตัวนี้เนี่ยจะ boost จบสกอร์ลูกโหม่งคือเน้นๆยิงเน้นโหม่งอยู่แล้วแล้วก็มีกระโดดแข็งแกร่งนะส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะ boost ball control เลี้ยงบอลแล้วมากับตัวแล้วก็ส่งสั้นนะก็ชัดเจนว่าตัวนี้จะเน้นครองบอลกระจายบอลซะมากกว่านะครับผมโอเคดูก่อนที่ยังไม่ได้ boost นะครับผมเกมรุกเนี่ยตัวล่าสุดกิน นะฮะ ครองบอลเนี่ยถ้าคือมันต่างกันแค่หนึ่งเองครองบอลจึงสูสีแต่จ่ายบอลเนี่ยตัวก่อนนั้นนี่กินแบบกินขาดเลยนะจบสกอร์เท่ากันลูกโหม่งตัวล่าสุดกินลูกตั้งแต่ความโค้งตัวล่าสุดกินขาดนะครับผม speed เนี่ยความเร็วเนี่ยตัวเก่ากิน นะครับผมพลังการยิงเท่ากันกระโดดแข็งแกร่งตัวล่าสุดกินขาดนะ balance ตัวเก่ากินแล้วก็ stamina ตัวล่าสุดนะดีคนละอย่างนะครับผมดีคนละอย่างตัวนี้จะได้จ่ายบอลตัวนี้จะได้พวก ความโค้งพวกแข็งแกร่งนะครับผมได้คนละอย่างแต่พอมี booster เนี่ย ตัวนี้ก็จะเน้นๆเลยก็คือตรงเนี้ยบวก3บวก4บวก3แล้วก็บวก5คือบวกเยอะแต่ตัวนี้เนี่ยก็จะบวก จบสกอร์บวก3ก็คือเยอะนะจบสกอร์นี่คือหัวใจหลักของกองหน้าเลยแล้วมันบวก3มันก็เลยขึ้นไป101ตัวนี้ไม่แปลกที่มันจะขึ้นเพราะว่าเกมรุกก็ดีกว่า จบสกอร์ก็ดีกว่าก็จะเสียแค่ครองบอลนะแต่ครองบอลมันก็ไม่ได้แย่นะตอนเนี้ย นะมันได้จบสกอร์ได้ลูกโหม่งอีกนะลูกโหม่งบวกอีก3เป็นบวก4นะครับผมแล้วก็ กระโดดแข็งแกร่งบวกอีก3นะเป็นบวก10กับบวก8โอ้โหผมมองว่า คือดูไม่ยากนะครับผมแต่ถ้าใครชอบสายจ่ายบอลเชื่อมเกมอะนะเชื่อมเกมครองบอลก็เป็นตัวเก่าแต่ถ้าใครเน้นยิงนะครับผมเน้นยิงลูกโหม่งแข็งแกร่งบังได้ยิงได้คมๆต้องตัวล่าสุด นะต้องตัวล่าสุดแล้วก็ ครองบอลอาจจะก็คือมันไม่ได้แย่แต่จ่ายบอลสู้ตัวนี้ไม่ได้แน่นอนนะแต่ถ้าส่วนตัวให้เลือกใช้ผมใช้ตัวล่าสุดนะ ผมว่ามันสุดกว่านะครับผมโอเคเพราะว่า ไอ้ stat ที่มันบวกอ่ะเพราะมันเน้นอยู่นะลูกโหม่งอย่างเงี้ยก็เน้นจำเป็นนะจบสกอร์ก็จำเป็นมากแข็งแกร่งกระโดดเนี่ยก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะช่วยได้เยอะกระโดดสูงแข็งแกร่งดีลูกโหม่งได้เปรียบแน่นอนนะครับผมโอเค แล้วถ้าเทียบกับตัวอื่นล่ะ ตัวนี้ล่ะโอ้โห แต่ตัวนี้ก็ต้องยอมนะ แต่ก็101เหมือนกันโอเคตัวนี้ได้ ball control ได้จ่ายบอลได้จบสกอร์ แต่ถ้าติด boost จบสกอร์เท่ากัน นะแต่ตัวนี้ก็จะได้ลูกโหม่งนะ ได้ลูกโหม่ง นะได้ลูกโหม่งตัวนี้จะได้เปรียบตรง ball control นี่แหละ ball control ก็จ่ายบอลนะตัวนี้ก็จะได้ลูกโหม่งได้ลูกตั้งเตะความโค้ง ตัวนี้จะได้ความเร็วนิดหน่อยนะพลังการยิงตัวล่าสุดได้กระโดดแข็งแกร่งโอ้โหผมว่านะตัวล่าสุดต้องมาแล้วจริงๆตัวล่าสุดผมว่าดีกว่านะดีกว่าเพราะว่าเกมรุกก็เท่ากันจบสกอร์ก็เท่ากันอาจจะเสียตรงจ่ายบอลนิดหน่อยไม่เป็นไรนะแต่มันมาได้ลูกโหม่งได้ความโค้งนะได้พลังการยิงได้กระโดดได้แข็งแกร่งผมว่ามันเน้นๆเลยอะเอาจริงล่าสุดน่าเล่นกว่านะทำไปเล่นไปนะ ทำไปเล่นไปทำไปเล่นไป ดีไม่ดีอาจจะเป็นตัวที่ดีที่สุดนะขนาดเนี่ยเอาจริงตัวเนี้ยเป็นตัวที่ดีที่สุดนะส่วนตัวผมนะเป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างดีขึ้น101นะแต่พอมาเจอตัวล่าสุดผมว่าตัวล่าสุดไม่ไปแต่มันก็ต้องติด boost ไงแต่ข้อเสียมันคือติด boost จริงๆนะ ตัวนี้ไม่ต้อง boost ก็เก่งแต่ตัวเนี้ย ต้อง boost ถึงจะเก่ง นะต้อง boost นะถึงจะเก่งจริงๆตัวเนี้ยนะแต่ถ้าติด boost ฟอร์ม A เมื่อไหร่ผมว่าตัวเนี้ยดีสุดนะครับผมโอเคเวอร์ชันนี้ล่ะ เกมรุกโอ้โหเสียเกมรุกว่ะเสียเกมรุกนะเสีย ball control ได้เลี้ยงบอลและบอลกับตัวเสียจ่ายบอลเน้นๆแต่จบสกอร์เท่ากัน จบสกอร์เท่ากันรวม boost นะจบสกอร์เท่ากันแต่เสียเกมรุกว่ะเสียดาย น่าเสียดายเกมรุกนะครับผมแต่ลูกโหม่งอ่ะบวกแน่ๆลูกโหม่งความโค้งเนี่ยบวกกระจายเนี่ยคือบวกเยอะ นะบวกค่อนข้างเยอะ แต่เสียดายเกมรุกแต่ไม่เป็นไรได้พวกแข็งแกร่ง พวกกระโดดมาผมว่าโอเคโอเคกว่า ดีกว่าแน่นอนถ้าติด boost นะถ้าติด boost ถ้าไม่ติด boost เนี่ย ก็เหมือนตัวทั่วไปเลย ไม่ได้บูบาอะไรมาก ตัวนี้คล้ายๆตัวเมื่อกี้เลย คล้ายๆกันเลยนะคล้ายๆกัน คล้ายๆกัน นะคล้ายๆกันโอเค จะว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดผมว่ามันก็ว่าได้นะจบสกอร์โอ้โหเกมรุกอาจจะไม่เท่าไหร่แต่จบสกอร์เนี่ยอาจจะบวกหนึ่งแหละลูกโหม่งได้ความครบคือมันครบเครื่องนะเอาตัวเนี้ยครบเครื่องกว่าเวอร์ชันอื่นนะครับผมครบเครื่องกว่าและเป็นการครบเครื่องที่ผมว่ามันจำเป็นใช้ลูกโหม่งอย่างเงี้ยมันได้ใช้ความโค้งได้ใช้แน่นอนเรื่องยิงเนี่ยมาแน่นอนนะฮะกระโดดแข็งแกร่งได้ใช้แน่ๆดีกว่า ตัวล่าสุดดีกว่ายอม นะตัวล่าสุดดีกว่าถ้าติด boost ถ้าไม่ติด boost มันก็เหมือนตัวทั่วไปปกติไม่ได้บูหวาอะไรนะแต่พอติด boost ปุ๊บโอ้โห แล้วมันบวกถูกจุดโอ้โหแต่เวอร์ชันนี้แม่ง เวอร์ชันบาเยิร์นต้องยอมว่ะ นะจบสกอร์โอ้โห ถ้าลงสนามจบสกอร์99อ่ะตัวเนี้ยนะฮะแต่ตัวนี้ก็ยังมีสถิติก็คือลูกโหม่งความโค้งกระดูกแข็งแกร่งอยู่ดีนะฮะแต่จบสกอร์โอ้โหสองเวอร์ชันเนี้ยสูสี สูสีตัวเนี้ยหาช่องดียิงคมตัวเนี้ย ครองบอลดีความโค้งได้กระโดดแข็งแกร่งคือครบเครื่องกว่าตัวนี้ครบเครื่องกว่าแต่ตัวเนี้ยยิงคมกว่านะครับผมยิงคมกว่าหาช่องดีกว่าสองเวอร์ชันนี้สูสีกันอยู่นะแต่ตัวบาเยิร์นแต่ก็เป็นตัวเก่าอะนะบาเยิร์นอีกตัวหนึ่ง บาเยิร์นอีกตัวหนึ่งโอ้โหเนี่ย คือตัวบาเยิร์นแม่งหาช่องดียิงคมทุกตัวเลยว่ะนะแต่อย่างอื่นมันไม่ค่อยเน้นนะพวกครองบอลอะไรเงี้ยไม่ค่อยเน้น นะฮะ แหมสูสีถ้าเป็นตัวบาเยิร์นนะสูสีเพราะว่าบาเยิร์นมันมีข้อดีก็คือหาช่องดีกับยิงคมนะซึ่งตัวนี้ถ้ารวม boost แล้วก็สู้ไม่ได้อยู่ดีเรื่องของจบสกอร์นะแต่มันก็จะได้พวกลูกหม่งลูกอะไรมาแทนนะโอเคตัวล่าสุดดีนะ ไปล่ากันได้ตัวบาเยิร์นก็ดีแต่ก็เป็นตัวเก่า ต้องต่อสัญญาเล่นกันนะเนี่ยบวก6โห จริงๆบาเยิร์นแม่งยิงคมจัดเลยอ่ะจริงๆนะอุ้ยบาซ่า98ว่ะ บาซ่า98ว่ะ บาซ่า98ว่ะโอ้โห98แม่ง หาช่องโคตรดียิงโคตรคม เอาจริงถ้าติด boost ก็ยิงก็บวกแค่1แหละแต่หาช่องดีมาก นะแต่ตัวล่าสุดเนี่ยมันเน้นครบเครื่องจริงนะตัวล่าสุดอ่ะมันหม่งได้ความโค้งดีกว่า กระโดดพลังการยิงแข็งแกร่งดีกว่าครบเครื่องนะครับผมตัวนี้ครบเครื่องกว่า คือเป็นตัวที่ครบเครื่องที่สุดแล้วตัวเนี้ย จ่ายบอลถามว่าแย่ไหมไม่ได้แย่ นะครองบอลแย่ไหมก็ไม่ได้แย่นะครับผมเพิ่มเติมคือลูกโหม่งความโค้งปั่นโค้งได้ นะฮะพลังการยิงแข็งแกร่งเงี้ยดี นะแต่ก็ยังสู้ตัว98ตัวนี้ไม่ได้นะตัวนี้แม่ง แหมมันก็บวกเยอะนะไม่ใช่มันบวกน้อยนะเกมรุกบวก6เนี่ยมันก็จำเป็นอะนะก็ต้องยอม98ไปเวอร์ชันหนึ่งนะครับเวอร์ชันอื่นสูสีนะสูสีดีไม่ดีดีกว่าแต่ต้อง98ต้องยอมอ่ะ98ไม่ดีจริงแต่มันอยู่ในแพ็คอะไรสักอย่างตัวเก่าแล้วแหละ นะแต่เสื้อบาซ่าชุดเก่า นะเนี่ยโอ้โห นะตัวพวกนี้แม่งตัวเก่าแม่งหาช่องดียิงคมหมดเลยนะแต่ตัวล่าสุดเนี่ยครบเครื่องนะครับผมต้องให้ว่าครบเครื่องจริงๆนะ Showtime ตัวบาซ่าเหรอ บาซ่าอุ้ย บาซ่าเนี่ยห่างไม่เยอะเกมรุกห่างไม่เยอะจบสกอร์ห่างไม่เยอะ บาซ่าเนี่ย แต่ก็ต้องดูความครบเครื่องนะเวอร์ชันล่าสุดมันได้ครบเครื่องจริงนะได้ความครบเครื่องนะเกมรุกครองบอลจ่ายบอลลูกโหม่งความโค้งแข็งแกร่งอาจจะเสียแค่อย่างเดียวคือความเร็วจริงๆนะเลวานอะนะมันช้าแต่มันแข็งแกร่งได้นะมันช้าเฉยๆ นะโอเค ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นเวอร์ชันหนึ่งที่ผมว่าน่าเอามาเล่นอยู่นะน่าล่ามาเล่นอยู่นะ เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยจบสกอร์คมกว่าเงี้ยผมว่าตัวล่าสุดดีกว่าเลยไม่ต้องคิดเยอะนะแต่เกมรุกอย่างเดียวผมว่ายอมนะครับผมแต่ได้จบสกอร์มาก็ถือว่าโอเค นะโอเคเนี่ยกระโดดเนี่ยกระโดดแข็งแกร่งเนี่ยเด่นมากเลยตัวล่าสุดอะนะเด่นมาก มา ต่ออุดเลวานเนี่ยมีหลายเวอร์ชันนะไหนจะตัวแจกฟรีอีก เนี่ยถ้ามาส่งเนี่ยตัวล่าสุดดีกว่า นะโอ้โห97ว่ะ97เอาง่ายคือถ้าเป็นตัว97เนี่ย บางตัวสูสีบางตัวตัวล่าสุดดีกว่าแต่ถ้าเป็นตัว98ตัวนั้นน่ะต้องยอมป่ะมันห่างกันเยอะเกิน เนี่ยถ้ามาส่งเนี่ย ต้องยอมตัวล่าสุดดีกว่าแน่ๆจริงๆสังเกตดูเกมรุกตัวนี้ได้เกมรุกอย่างเดียวนะได้เกมรุกอย่างเดียวแต่อย่างอื่นเนี่ยตัวนี้กินเกือบหมดนะจบสกอร์ก็กินแล้วถ้าติด boost ก็บวก2แล้ว ลูกโหม่งก็กินความโค้งก็กินนะแต่ตัวเนี้ยความเร็วอาจจะไม่ได้ดีมากนะแต่ปกติเลวานมันไม่ได้เร็วอยู่แล้วนะแต่พลังการยิงเท่ากันกระโดดแข็งแกร่งเนี่ยกินขาด นะครับผมโอเค ตัวล่าสุดนี่ตัวฟรีนะครับผมตัวฟรีเนี่ย แหม ตัวฟรีได้เกมรุกนะครับผมตัวฟรีจะเด่นเกมรุก อย่างเดียวเลยแล้วก็มีความเร็วด้วยหน่อยนะครับพวก balance นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเลวานตัว booster จะมี2เวอร์ชันสำหรับเลวานนะ booster เขียวจะมี2เวอร์ชันก็คือตัวล่าสุดกับตัวนี้นะแต่ถ้าให้ตีว่าตัวไหนดีกว่ากัน ถ้าเป็น2เวอร์ชันเนี้ยผมว่ามันดีคนละแบบ ดีคนละแบบตัวนี้จะได้ครองบอลที่ค่อนข้างจะดีเลยแล้วก็ส่งสั้นนะตัวนี้จะได้เกมรุกได้จบสกอร์ที่เหนือกว่าทุกอย่างนะถ้าเอาจริงถ้าเลือกใช้จริงก็ใช้ตัวล่าสุดนี่แหละ นะก็ใช้ตัวล่าสุด นะครับผมถ้าติด boost ทุกอย่างนะ จบสกอร์93ลูกโหม่งขึ้น90ไหมไม่ดิจบสกอร์เนี่ยจะขึ้น96เพราะว่า boost ลงทีมด้วยนะจบสกอร์96ลูกโหม่งเนี่ย บวกไป6ก็เป็น91นะ91ตรงนี้91นะ พลังการยิงเนี่ยจะอยู่89กระโดดเนี่ย แต่จะบวกไปอีก6ก็จะเป็น92ใช่ไหมก็จะเป็น92นะพลังแข็งแกร่ง91ผมว่ามันก็ค่อนข้าง เวอร์อยู่นะเอาจริง เวอร์อยู่นะทำเป็นเล่นไปนะทำเป็นเล่นไปโอ้โห เอาง่ายคือตัวที่ boost ขึ้น90หมดนะครับผมนะจบสกอร์ลูกโหม่งเนี่ยขึ้น90แข็งแกร่งกระโดดก็ขึ้น90ตัวที่ติด boost อะ stat ที่ติด boost อะขึ้น90หมดเลยนะผมว่ามันโอเคตรงนี้แหละคือมัน boost ถูกทางนะมัน boost ถูกทางโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.